สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดเซ็ตนะคะสามแถมสองนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ทันเมื่อวานนะคะ วันนี้ปูก็จัดมาให้แบบจุกๆเลยสิบห้าเซตนะคะสามแถมสองราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถางสี่นิ้วสามกระถางนะคะ แล้วก็กระถางแถมก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ กระถางสองนิ้ว นี่นะคะ ก็คือจะอยู่ในตัวแถมจะอยู่ในเซตเลยนะคะ ก็ปูก็เอามาจัดไว้ในเซตเลยแบบนี้นะคะ บางกระถางก็มีหนึ่งต้น บางกระถางก็มีสองต้นนะคะ คะกันไปเนาะนี่นะคะ ปูลงคลิปวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่ดูใบใหม่ป้ายสวยมาก นี่นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางที่หนึ่งกระถางที่สองจะเป็นปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงกระถางที่สองกระถางที่สามจะเป็นชินบัญชรคู่กับสุดปรารถนานะคะ นี่สุดปรารถนาได้แดดก็จะกัดหน้าออกมาเป็นเป็นแดงอมส้มนะคะ ประมาณนั้นแต่สวยนะคะ ชินบัญชรโตอีกสักพักก็หน้าก็จะเริ่มมานะคะ นี่ไม้เก่าเนาะสองชื่อสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่สามกระถางที่สี่ตัวแถมนะคะ มีสองต้นนะคะเนี่ยหน้าแดงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเม็ดขาวเนาะนี่นะคะสองต้น กระถางที่ห้าก็ประมาณสองสามต้นนะคะนี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้เมล็ดปูจะไม่ได้แถมป้ายชื่อให้เนาะแต่ถ้าเป็นไม้มีชื่อจะมีป้ายชื่อแบบนี้ให้ทุกต้นนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะเซตที่หนึ่งดูเซตเผื่อกันไว้สักเซตสองเซตเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะเซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพายแก้วนะคะพายแก้วฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะพายแก้วกระถางที่หนึ่งนี่นะคะสุดปรารถนาเนี่ยถ้าหน้าเข้ามาจะเป็นสีนี้เลยแต่ตัวเนี้ยยังไม่มานะคะ แต่ตัวนี้มาแล้วเนาะเหมือนกับตัวนั้นเลยนะคะ เป็นชินบัญชรคู่กับสุดปรารถนาดูใบใหม่ แบบใบใหม่ออกมาคือหน้ากัดมาแล้วนะคะ กัดลายกัดสีนี่สองชื่อสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่สามจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ไม้ด่างใบกลมนะคะนี่ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่นะคะ มีสองต้น แดงสวยเลย นี่นะคะ กระถางที่ห้า มีประมาณสามต้นเป็นกอนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไป เซตที่สามนะคะ อันนี้ไซส์โตมาก จะเป็นมณีนารานะคะ จะเป็นไม้ด่างนี่ ก็จะด่าง แรกๆก็จะด่างเยอะมาก แต่เนี่ยใบใหม่มาด่างฮาร์ปเลย แต่ใบนี้ไม่ด่าง แต่โดยรวมคือด่างนะคะ ด่างสวยเลย มณีนารานะคะ นี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นผาซ่อนแก้วนะคะ ผาซ่อนแก้ว ไม้ที่สวยอีกหนึ่งตัวนะคะ กระถางที่สามจะเป็นจันทโครบคู่กับแววมยุรานะคะ ชอบแดดทั้งคู่ สองชื่อ สองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ สองต้นนะคะ หน้าเข้มๆ กระถางที่ห้าก็สองต้นนะคะ นี่ เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไป เซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างทุกใบแบบนี้เลย พรเจ้าสัวนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ เนี่ยหน้าด่างแบบนี้เลย นี่ เจ้าเวียงพิงนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นวังทอง เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้ใบไทยนะคะ นี่ สวยนะคะ วังทอง กระถางที่สี่มีหนึ่งต้นหน้าเข้มๆนะคะ นี่ กระถางที่ห้ามีสองต้น สองสีนะคะเนี่ย เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไป เซตที่ห้านะคะ เป็นเซตไม้เก่า กระถางที่หนึ่งจะเป็นสีปาด เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ สีปาด นี่ปลูกเป็นกอสวย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ กัดสีเนาะ กระถางที่สองจะเป็นโจโฉนะคะ โจโฉก็ไม้เก่าตับสามก๊กเป็นฟอร์ม สามต้นเลยนะคะ สามต้นในกระถางนะคะ เดี๋ยวความสวยเขาก็มานะคะ กระถางที่สามฟอร์มกอเหมือนกัน นางกิรินีนะคะ เนี่ย สีเริ่มมาแล้วเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่า ใครไว้ใครได้เนาะ เซตนี้ กระถางที่สี่มีหนึ่งต้นนะคะ หน้าเข้มๆเลย กระถางที่ห้าเป็นกอเลย สองสามต้น นี่ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ นี่นะคะ คุ้มทรัพย์ป้ายแบบนี้ นี่ หน้าเปิดป้ายนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเพชรภูพานนะคะ ไม้เก่าเนี่ยความสวยกำลังมานะคะ เพชรภูพานนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม แม่หนึ่งลูกสองนะคะ เป็นยุทธหัตถีเนี่ยโตขึ้นมาก็จะเริ่มกัดเป็นชมพูนะคะ หัวอาจจะประมาณนิ้วโป้งเนาะนี่นะคะ ยุทธหัตถีไม้เก่านะคะ กระถางที่สี่ นี่ลายคล้ายอึ่งเลยนะคะ มีหนึ่งต้น กระถางที่ห้า มีประมาณสองสามต้นเหมือนกัน หน้าก็จะคล้ายธาตุนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด ตะกี้เซตที่หกเนาะ อันนี้ต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด กระถางที่หนึ่งจะเป็นเงินแสนนะคะ เนี่ยก็จะป้ายแบบนี้ เงินแสนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองวิมานดินนี่ใบใหม่ๆมาเปิดด่างสวยมาก ไม้ด่างทรงเตี้ยนะคะ วิมานดิน กระถางที่สอง กระถางที่สามทองประกายแสด หน้าเปิดๆแบบนี้เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ทองประกายแสด กระถางที่สี่มีสองต้นสองสีนะคะนี่ สีแดงออกใบกลมเนาะ กระถางที่ห้าก็สีแดงเหมือนจะกระดูกเข้มนะคะ โตมา เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย พรเจ้าสัวนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองดวงใจทศกัณฐ์น่าจะเป็นหน้าแผงนะคะ นี่นะคะ ไม้ด่างใบกลม กระถางที่สามเมืองเชียงใหม่เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เมืองเชียงใหม่ กระถางที่สี่โอ้ทรงใบสวยมากนะคะ สีเข้มด้วย นี่ นี่นะคะ สวย กระถางที่ห้า มีสองต้นนะคะเนี่ย เซตที่ แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุมาน สืบมะคานะคะนี่ หนุมานสืบมะคานะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองทศกัณฐ์ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เดี๋ยวโตเต็มที่หน้าเขาก็จะกัดสีมาเรื่อยๆนะคะ โตมาเต็มที่ปลูกเป็นฟอร์มกอสวยมาก กระถางที่สามเมืองเชียงใหม่ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ กระถางที่สาม เป็นออกชมพู เหมือนจะด่างนะคะ มีสองต้นในกระถาง ต้องรอฟอร์มอีกนิด กระถางที่ห้านี่เป็นโทนสีนี้เลยมีสาม เหมือนจะตีไปสองแล้วกันนี่นะคะ โทนออกขาวเขียวอ่อน เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า เซตต่อไปนะคะ เซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพพนมนะคะ เทพพนม ดูต้นแม่นะคะ นี่นะคะ ต้นแม่โตเต็มที่มีป้ายชมพูออกมาเนาะ นี่นะคะ เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ไม้ตัวนี้ กระถางที่สองชินบัญชรไม้เก่านะคะเนี่ย โตเต็มที่สีกับหน้าก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะคะ ชินบัญชร กระถางที่สามปูโสมนะคะ ไม้ด่างใบกลมปูโสม นี่ กระถางที่สี่เป็นฟอร์มกอมีหนึ่ง หนึ่งสองต้นนี่นะคะ กระถางที่ห้าสีเข้มเลย นี่นะคะ มีหนึ่งต้น เซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นต๊กโตคู่กับเทพนาคาสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะ ต๊กโตคือโตมากเลย เอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่ก็ไซส์โตเหมือนกันมีสองต้นในกระถางนะคะ ไม่แน่ใจว่ามียุบไปไหมนะคะนี่ ไม่ค่อยได้เอาออกมาขายเลยมหาเศรษฐีนะคะ กระถางที่สามสบายนางฟ้า ฟอร์มสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะ ได้แดดเนี่ยหน้าก็จะเริ่มกัดสีแดงมานะคะ สบายนางฟ้า กระถางที่สี่ ออกใบกลมหน่อยนะคะ มีสองต้นในกระถาง กระถางที่ห้าก็สองต้นสองสีสองหน้านะคะ นี่ เซตที่ สิบเอ็ดนะคะ เซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นเงินแสนนะคะ อันนี้ใบใหม่มาก็ป้ายข้างล่างนะคะเนี่ย นี่นะคะแรกๆเขาก็ป้าย เงินแสนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็น พรณพันธ์บอนกาบนะคะ กาบหน้าเข้มเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ พรณพันธ์ กระถางที่สามปวงชนไม้แดงป้ายเขียวนะคะนี่ ไม้แดงป้ายเขียวปวงชน กระถางที่สาม กระถางที่สี่มีสองต้นนะคะ สองสีสองหน้า กระถางที่ห้า สองต้นข้างล่างเป็นกาบนะคะ ข้างบนออกเป็นสีแดงเปื่อๆด่างๆแบบนี้นี่นะคะ เซตที่ สิบสองนะคะ เซตที่สิบสอง เซตต่อไปเซตที่สิบสามนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นหงส์ดารุณใบใหม่ๆมาหน้าก็จะเริ่มกัดสีมานะคะ หงส์ดารุณกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นปุโสมไม้ด่างใบกลม กระถางที่สามจะเป็นตับเดือนเดือนมกราคมนะคะ ใบใหม่มาสวยมาก นี่นะคะ มกราคม กระถางที่สี่สองต้นในกระถางนะคะ หน้าเข้มไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่ห้า มีสามต้นนะคะ สามสีสามหน้าเลย นี่ เซตที่สิบสามนะคะ เซตที่สิบสาม เซตต่อไปเซตที่สิบสี่กระถางเป็นใบกลมเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสนะคะ กระถางที่สองจะเป็นจังหวัดพัทลุงสวยมาก หลอดใหม่ยังไม่กลางนะคะ แต่ใบนี้สวยมากเลยพัทลุงนะคะ ไม้ใบแข็งก้านแข็ง กระถางที่สามเดือนมกราคมนะคะ นี่ ใบกลม แต่ลูกไม้ไม่กลมนะคะ กระถางที่สี่สองต้นสองสีนะคะ โอ้ยอันนี้หัก แต่ไม่มีผลเนาะนี่นะคะ เนี่ยมันหักไม่เป็นไรเนาะ ขอคนรับได้ หักไปหนึ่งใบ แต่เนี่ยสองใบเนี่ยคือใหม่ล่าสุดทั้งคู่ กระถางที่ห้านะคะ สอง สามต้นในกระถางเลย สามสีสามหน้า เซตที่สิบสี่นะคะ เซตต่อไปเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่สิบห้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพันดาว เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ พันดาวนะคะ สองต้นในกระถาง กระถางที่สองเป็นณเมืองจันทร์ไม้กัดสีนะคะนี่ ณเมืองจันทร์นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ นี่หน้าด่างหน้า แบบนี้เลย สวยมากนะคะ สีหวาน กระถางที่สาม กระถางที่สี่นี่หนึ่งต้นนะคะ หน้าเข้มๆ กระถางที่ห้าเป็นฟอร์มน่าจะประมาณ <coughs> ขอโทษค่ะ น่าจะสามต้นนะคะ กระถางที่ห้านะคะ เซตที่สิบห้านะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดสิบห้าเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ